สบายดี เข้ามาแล้วทักทายสบายดีกันแหน่เด้อ ตอนนี้กำลังสิเดินทางเด้อพี่น้องเอ้ย กำลังสิเดินทางไปรับบ่าวภามีเนาะ อยู่บ้านเฮาฝนตกรินๆ เด้อพี่น้อง เข้ามาแล้วทักทายสบายดีแหน่เด้อ ตอนนี้กำลังขับรถมอเตอร์ไซค์ไปรับบ่าวภามีพี่น้องเอ้ย ทางน้องชายเพิ่นกะย่างข้ามทุ่งมาเนาะ สบายดียามเช้าๆ เด้อ ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อ โดย ขอบคุณหลายๆ เด้อ สบายดี สบายดีเด้อ ป้า งัวหลายหลายพี่น้องเอ้ย สิให้เบิ่งกล้องหลังเนาะ ตอนนี้กำลังขับรถเข้าไปหมู่บ้าน เพื่อไปรับน้องพามีเนาะ น้องพามีเพิ่นย่างข้ามทุ่งมาพี่น้องเอ้ย สบายดี สบายดีคนที่เข้ามาใหม่เด้อ ตอนนี้ทางสาวลำพรเองกำลังขับรถเข้าในหมู่บ้านเด้อพี่น้องเอ้ย หมู่บ้านโคกเนาะ หมู่บ้านโคกใหญ่เด้อพี่น้อง เชียงรายฝนไม่ตกอากาศดี โดย อยู่พี้ฝนตกติดต่อกัน 2 วันแล้วเนาะ ຝົນຕົກລິນໆເລີຍ. ສະບາຍດີ 13 ທ່ານທີ່ເຂົ້າມາໃໝ່ເດີ. ກ້ອງກໍຊິເປັນສີສັ່ນໆແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ມີມືກ້ອງເນາະ ຈັບກ້ອງເອງ. ກາງຄັນຮົ່ມໄປນຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ຝົນຕົກລິນ. ມື້ນີ້ໄປຮັບນ້ອງຊາຍເພິ່ນ ແລ້ວຊິໃຫ້ເບິ່ງເຂົ້ານາສາວລຳພອນເດີພີ່ນ້ອງ. ສາວລຳພອນປູກເຂົ້າໄວ້ເນາະ ຕອນນີ້ກະເຂົ້າກຳລັງເລີ່ມເປັນໝາກພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃກ້ຊິສຸກແລ້ວແຫຼະ ໃກ້ຊິໄດ້ກິນເຂົ້າໃໝ່ແລ້ວ. ສະບາຍດີຄົນທີ່ເຂົ້າມາໃໝ່ເດີ ທັກທາຍສະບາຍດີກັນໄດ້ເດີ. ຢູ່ພຸ້ນຝົນຕົກບໍ່ນໍ? ທີ່ຝົນຕົກລິນໆເນາະ ເມື່ອຄືນນີ້ກະແຮງຢູ່ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ກະຍັງບໍ່ຢຸດຕົກເດີ. ລົດບືນຕົມພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອເຄເນາະ ດຽວສາວລຳພອນຊິຈອດລົດໄວ້ນີ້ ແລະຊິພາພີ່ນ້ອງໄປເບິ່ງເຂົ້ານາດຳສາວລຳພອນເດີ ແລ້ວກະລໍຖ້ານ້ອງຊາຍເພິ່ນເລີຍເນາະ. ຄອມເມັນໃດທີ່ອ່ານບໍ່ໄດ້ກໍຕ້ອງຂໍອະໄພຫຼາຍໆເດີເນາະ. ສະບາຍດີສາວລຳພອນ ໂດຍ ສະບາຍດີເດີ.
ຕອນນີ້ກະຊິພາຍ່າງໄປທົ່ງນາກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຂົ້າໄປເບິ່ງເຂົ້ານາສາວລຳພອນກ່ອນເດີ. ຊິພາພີ່ນ້ອງໄປເບິ່ງກ່ອນ. ທາງຍ່າງໄປນາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສະບາຍດີສາວລຳພອນ ບ່າວພາມີ ໄປບ້ານຄຳຫຼ້າແດ່ ຖ່າຍຄລິບ. ອໍ ໂດຍ ເອົາໄວ້ຍ່າງໄປຮອດນ້ອງຊາຍເພິ່ນກ່ອນເດີ ໄວ້ນ້ອງຊາຍເພິ່ນມາກ່ອນ ດຽວຈະລົມກັບເພິ່ນອີກເທື່ອໜຶ່ງ. ປ້າ ເຂົ້ານາງາມງາມພີ່ນ້ອງເອີຍ ງາມແຮງ. ດຽວຊິພາຍ່າງໄປເບິ່ງເຂົ້ານາສາວລຳພອນກ່ອນເດີ ອັນນີ້ຍັງບໍ່ແມ່ນ. ສະບາຍດີຄົນທີ່ເຂົ້າມາໃໝ່ເດີ. ມື້ນີ້ມາເດີນທາງມາຮັບນ້ອງຊາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນກຳລັງຍ່າງມາເນາະ ຍ່າງຂ້າມຫ້ວຍ ຂ້າມທົ່ງນາມາ ເພື່ອຊິໄດ້ພໍ້ກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສະບາຍດີທ່ານທີ່ເຂົ້າມາໃໝ່ເດີ. ເຂົ້າມາແລ້ວກໍທັກທາຍສະບາຍດີກັນແດ່ເດີ. ຝົນຕົກແຮງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕັ້ງຄັນຮົ່ມຢູ່ເນາະ. ສະບາຍດີ. ກຳລັງມາເຖິງບ້ານແລ້ວ. ໂດຍ ດຽວຊິໃຫ້ເບິ່ງເຂົ້ານາສາວລຳພອນເດີ. ນີ້ມາຮອດແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຂົ້ານາສາວລຳພອນ ສຸກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ສຸກແລ້ວ ສຸກແລ້ວ ໃກ້ຊິໄດ້ກ່ຽວແລ້ວເດີ. ພໍດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ນ້ອງຊາຍເພິ່ນກໍມາແລ້ວເນາະ. ທາງພຸ້ນກາງຮົ່ມມາແລ້ວທາງນັ້ນ. ສະບາຍດີເດີ ສະບາຍດີທ່ານທີ່ເຂົ້າມາໃໝ່ເດີ.
สบายดีสารพร
โดยสบายดี มาแล้ว มาแล้ว โดย สบายดีพี่น้องเด้อทางนั้นเนาะ
โดยสบายดี
มื้อนี้ก็มาพาพี่น้องมาเบิ่งละ
เจ้าขี่รถมาบ่
แม่น ขี่รถมา พามาเบิ่งข้าวนางามบ่
นาเจ้าบ่
แม่น
โอ้
นาเอื้อยเลยสามไฮ่นี่
ข้าวนา โดย สาวลำพรพี่น้องเอ้ย
ปีนี้ให้น้องชายมาเกี่ยวซอยเด้อพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง จับจ้อง
แม่น
เนาะ
ฝนตกรินเนาะ บ่ยอมหยุดจักเทื่อพี่น้องเอ้ย ฝนก็ได้
ข่อยมักสาวแม่ฮ้างลูกหนึ่ง สองหมู่บ้านนี่ ฮ่าฮ่า
ย่างเลาะอีกบ่
เลาะไปทางใดเดี๋ยวนี้
เลาะนาข่อยพุ้นแหละสุดหลุม
ไปซะไป
โดย ไปย่าง
ไปก่อนเจ้า
โดย สิพาพี่น้องย่างเลาะก่อนเด้อ โอ้ย หน้าสดเลยแต่เช้านี่
มาพ้อสาวลำพรพี่น้อง
สบายดี สบายดีเด้อพี่น้องที่เข้ามาใหม่ เข้ามาแล้วก็ทักทายสบายดีแหน่เด้อพี่น้อง
โอ้ ข้าวเจ้าบ่นี่เอื้อย
แม่นแม่น มีนาสี่ไฮ่ มีนาสี่ไฮ่พี่น้องเอ้ย เด้
นากินบ้านเนาะพี่น้องเนาะ งาม
แม่น แม่น สบายดีสาวลำพร ฝั่งไทยยังบ่ทัน ยังบ่ทันหยังน้อนี่เนาะ ยังบ่ทันก้ม หมายถึงข้าวบ่ โดย <laughs> มื้อนี้ฝนตกรินๆ โอ้ โดยฝนตกคือกันเลย โดย ฮอดยามฟ้ายามฝนเนาะ เฮากะอันนั้นบ่ได้ เลือกบ่ได้
แม่น
ฝนตกก็ได้แข่ง น้ำแก่งก็ได้ลุยเพิ่นว่า
ฝนตกก็ได้ไปคือเก่าเด้อ
แม่น
มื้อนี้เฮาสิไปมอบข้าวให้เขาเนาะเอื้อยเนาะ
แม่น มื้อนี้สิไปมอบข้าวให้ครอบครัวแม่เฒ่าแว่นบ่
แม่น
เอิ้นแม่เฒ่าบ่ ถืกบ่
ตู้แว่นเนาะ
โดย แม่ตู้แว่น
ในบ้านนี่แหละ
งามแฮงเนาะ
เคยมา
มาเด้อ มาเกี่ยวซอยนี่เด้อพี่น้องเอ้ย กะดนๆ มาเทื่อนึง พี้แหละพี้สุดคัน เพิ่นเอิ้นข้าวดอ
เกี่ยวข้าวดอ นี่ รอแฟนบ่
แม่น ข้าวดอนี่สุกแล้วพี่น้องเอ้ย อีกประมาณ 1 อาทิตย์เนาะ แบบอันฝนเซาตกประมาณอีก 1 อาทิตย์ก็สิได้ให้น้องชายเพิ่นมาเกี่ยวซอยพี่น้อง
โดย โดย ได้
<laughs> แล้วก็เอาข้าวใหม่มากิน ไฮ่นี่ก็แม่นคือกัน แต่ว่าอันนี้ยังบ่ทันได้สุก เขาเจ้าเอิ้นเป็นข้าวงัน
ฝนเริ่มมาเลย
แม่น ไป เฮาก็เดินทางกลับ
ไปก่อนเจ้า
โดย โดย
สาวลำพรเพิ่นย่างมาฮับบ่ หรือว่าขี่รถมอเตอร์ไซค์บ่
ขี่รถมา
ทางยากบ่เอื้อย
กะบ่ยากปานใด พอมาได้อยู่
บ่ยากปานใด
โดย
พี่น้อง
นานผมยัง โอ้ นาผมยังมานเลย บัดน่ะสาวลำพร แต่เดือน 7 พุ่น
ฝนตกเด้อพี่น้องเอ้ยตกลินลงเรื่อยอีหลีนี่
โดย เขางามคักเนาะครับ ออนซ้อนหลายพุ่นนะโดยมาเกี่ยวซอยเนี่ยเด้อสิเอาข้าวใหม่ให้เมื่อกินอยู่ฝั่งไทย
อืม
ข้าวแซ่บ หอมอ่อนหวานเนาะ
อืม
เดี๋ยวถามน้องเพิ่นก่อนเขาเอาเมื่อวานหรือเมื่อซืนเกาะ
ชื่อนั่น
โดยอ่อนแซ่บอยู่บ่
แซ่บแซ่บ
<laughs> เป็นข้าวอ่อน ข้าวหน้าบ้าน
สบายดีเด้อพี่น้องเข้ามาแล้วก็คอมเมนต์ลิ้นนำกันเด้อเนาะ อ่ะตอนนี้รถไปจอดอยู่ไสนะ
จอดอยู่เทิงพู้นแหละ
พี่น้องเอ้ย
ครัวไตบ่นี่
ถนนหนทาง
มาซุมทุ่งไร่ทุ่งนาตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ย เอาบ่เช้าแล้วเนาะตอนเที่ยงเนาะ <laughs> ตอนเที่ยง 12 โมงพี่น้องเอ้ย
โอ้ 2โมงเด้อ 2 โมงครึ่งแหละ
พากินข้าวเที่ยงแล้วบ่เนาะ ทางนี้ยังบ่ได้กินซ้ำบ่เฮามีกินข้าวเช้าแล้วบ่
แล้ว
ข้าวเที่ยงแล้วจังว่ากันใหม่เนาะประมาณ3
สบายดีเด้ อ
โมงแลงเนาะ
FC แม่ๆเนาะ สบายดีพี่น้องเอ้ยนี่ฝนตกแห้งแห้ง
โดย
เราก็มีสารลำพรกั้งจ้องคันพุ่มเนาะพี่น้อง
หลงทางขึ้นแล้วได้บัดนี้
ไปทางไหนอะนะ
ป้าน้ำก็ไหลอยู่เนาะทางนี้
เออเข้าจะบ่นี่
ทรงสิมีปลาหลายแท้เขาหน้าพี่น้อง ของเอื้อยสีไห้อยู่พูน หน้าสีไห้พี่น้องเอ้ยคันเกี่ยวได้กับประมาณ
สบายดีเด้อ 125ท่านเนาะ
50 สอบได้เนาะประมาณนี้ ข่าวบ้านเจ้าคืองามแท้โดยขอบใจหลายเด้อ
พี่น้องเอ้ยเขางามๆเนาะ
ข้าวเพิ่นปลูกแบบธรรมชาติเลยได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเป็นข้าวหน้าบ้านเนาะบ่ได้ใส่ปุ๋ย เป็นน้ำดินแน่ดินงาม สบายดีสาวลำพรวันนี้น้องคำล่ากลับมาโอ้โดยน้อง วันที่26เด้อมื้อนี้เนาะ
แม่น
โดยมื้อนี้สาวคำล่ากลับมาบ้านเพิ่นว่า โดยคันว่ามีโอกาสก็อยากไปเล่นน้ำเพิ่นอยู่
สบายดีพี่น้อง FC เพิ่นว่าคำลาสาวคำลาเพิ่นมาลาวบ่เนาะมื้อนี้ มีโอกาสเนาะพี่น้องเนาะฝนตกแห้งๆพี่น้องเอ้ย
ข้าวงามแฮง
อ๋อก็สิครบไร่เลยบ่
ไปฮอดก่อนรถเปียกเลย <laughs>
กลัว อันนี้มาฮอดบ้านโคกใหญ่แล้วเนาะพี่น้อง
ย่างมาฮอดหมู่บ้านแล้วพี่น้องเอ้ยบ้านโคกใหญ่เด้อ บ้านเบาเตียงเบาเสียงแล้วก็เบาจันเนาะ ทีมงานสายบุญ <laughs> ຄັກແທ້ນີ້ເນາະ. ໂດຍ ເຮັດແນວໃດເນາະບາດນີ້?
ສົດເພິ່ນວ່າ ໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ຮະ ອ່ະ ຈັບກ່ອນຄາວໜຶ່ງເນາະ. ເນາະ ບາດນີ້ປຽກແທ້.
ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງ. ເມື່ອວານນີ້ກໍຈົນຄ່ຳເນາະຊຸມເຮົາ. ເມືອທາງໃດ?
ບໍ່ມີອັນນັ້ນຊະເນາະ. ນັ່ງໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ໄດ້ ໄດ້.
ໄດ້ເນາະ. ໂອເຄ ສະບາຍເລີຍ.
ກັນເອງ.
ບໍ່ມີແນວເຊັດໂດຍ.
ໄປ ໄດ້ຢູ່ບໍ່? ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ເຈົ້າກັ້ງຈ້ອງບໍ່ມາກະ? <laughs> ໂດຍ ເມືອທາງເຮືອນອ້າຍຕຽງນີ້ກໍໄດ້ນີ້. ບໍ່ເຫັນຫຍັງເລີຍສະພອນເອີຍ. ແມ່ນ ໄດ້ ໄດ້. ວ້າຍ ກັນຫົກກ້ອຍ.